ไทด์ เอกพันธ์เสียใจหลังบิณฑ์ทำดีมาตลอด แต่ถูกมองในแง่ร้าย จากกรณีที่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ได้ให้สัมภาษณ์ต่อมาจึงเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์ โดยถูกมองว่าการที่บิณฑ์ออกมาพูดนั้นเป็นเรื่องสมควรหรือไม่ จนกระทั่งถูกโยงไปถึงมูลนิธิร่วมกตัญญูด้วย จากนั้นไม่นานบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ได้ออกมาไลฟ์สดทั้งน้ำตา พร้อมประกาศลาออกจากมูลนิธิร่วมกตัญญูเพื่อรับผิดชอบต่อคำพูดของตัวเอง อีกทั้งยังยืนยันว่าตนไม่เคยคิดจะตบเด็ก เพียงแค่เปรียบเทียบว่าหากไปเจอเด็กที่ชูนิ้วกลางในขบวนเสด็จ ถ้าตนเห็นแล้วก็โมโห และยืนยันว่าถ้าเด็กชูนิ้วเดียวแบบนั้นจะตบแน่ ตนยอมติดคุก แต่ถ้าเด็กชูสามนิ้วนั้น ตนสนับสนุน ถ้าทำแล้วประเทศชาติจะเกิดผลดี ตนไม่ได้ว่าอะไรแน่นอน เพราะตนไม่มีความคิดชั่วที่จะไปตบเด็กชูสามนิ้วเลย และที่ผ่านมาก็เคยอยู่มาหลายม็อบ แต่ไม่เคยไปยุ่งกับม็อบเลย อันไหนดีสำหรับการทำเพื่อประเทศชาติก็ทำไป นอกจากนี้บิณฑ์ยังกล่าวด้วยว่าถึงเวลาแล้วที่ตัวเองจะออกมาทำอะไรสักอย่าง ด้วยความรักและเทิดทูนต่อสถาบันมหากษัตริย์ โดยยืนยันว่าถึงเวลาที่จะต้องชัดเจนแล้ว หลังจากนั้นไม่นานทางด้านไทด์ เอกพันธ์ก็ได้ออกมาเผยถึงกรณีเกิดขึ้นดังกล่าวนี้ว่า ตนรู้สึกใจหายและมองว่าพี่ท็อปทำไปเพราะรักสถาบัน แต่คนกลับมองเขาในแง่ร้าย ซึ่งตนคิดว่ามันไม่แฟร์ ทั้งที่ผ่านมาเขาเหน็ดเหนื่อยและสู้เพื่อประชาชนมาตลอดหลายปี แต่กลับมีหลายคนไม่เข้าใจ คำนินทาก็เหมือนขี้หมา อย่าไปเสียเวลาเหยียบ ถึงเวลาเลอะก็ต้องล้างออก และข้อเรียกร้องปฏิรูปสถาบันไม่มีใครรับได้